ช้างขี้เล่นเนอะ <laughs> ชอบหยอกเลย
อ๋อแน่ เอ๊ะเบิ้ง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 
<laughs> ไม่ได้เหลืออ้อยไว้เลยไม่คิดว่าจะเจอ
หลักตัดหมูซอกันนะ หลักตัด
พากันมาสิ
ฮะยายนวลจันทร์
พาเด็กน้อยมาลดทองช้าง
อ๋อ
เขาโรงพยาบาลประจำเขาว่าเลยพามาลดทองช้าง
เนี่ย
สองคนนี่แหละ
เป็นเขาแล้วเป็นอะไร ตอนนั้นมันแข็งอยู่ดีไม่แห้ง
วัดตาวัด ดูหยอกหยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว <laughs> หอมแก้มนะ
เด็กหน่อยเป็นคนบ่ได้ บางทีก็เท่านั้นมาที่มาวัดนั่น ลูกเขาอย่างนี้
ยกยก
จุบอีกแล้วจุบอีกแล้ว
ไปจุ๊บ
ชอบหอมแก้ม
เออ
อ๋อ โอ้ย
ก็ถือใจกูแต่ว่า
อ๋อเน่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 
<laughs> ตกเลย อะไรมานี่เร็ว
อ๋อ
มาอิมมานี่แล้วพาน้องมานี่เลย พาน้องมาตะพีเร็ว โอ้กินหญ้า
อ๋อ
วัดกินหญ้า วันนี้พร้อมทรัพย์ไม่ได้มาเดินนี่นะวันนี้
นี่ว่ามานะโอ้เลยเดี๋ยวมาปกติก็ไปไกลอยู่นี่มา
แต่นึกว่าแต่ข้าวหวาน
บอกงานแล้วซ้ำซื้อของให้ลูก
นึกว่าแต่เขาพึ่ง พี่นึกว่าแต่ข้าวหวานแต่มันคือวัด
ก็บ่ายโมงกว่าแล้วบ่ายโมงครึ่งแล้วซ้ำจะไปหอดไกล
หนองวัด
เรื่องมาแล้วนี่
น้องวัดน้องวัด
เรือมารถ
เหมือนกัน
น้องส่งเสด็จ
อ๋อ
บาท
<laughs> วัด
ซื้อดีแค่
พอไปกินยาพอมันอิ่มผมไป
น่าน่าน่าเนื้อคั่วคั่วอีกหน่อยนะ
เฮ็ดบ่ได้เลย อ๋อ
อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ววัด
เน่เน่เน่
น่ารักนะครับผมน้องวัด ช้างขี้เล่นชอบหยอก
รู้สึกว่าสั่งหน่อยมันก็แม่กูโตแน่ล่ะ
วันนี้
อ๋อ
ผมจะเกี่ยวมาตันนะ
กิโลกัน
เขาลงบาเขาเฮ็ดจังซี่นำแหละเวลาจับจับ
ก็เลยหอมนี่บ่มักหอมบางอย่างอะ
บาเขา อยู่วัดกันเลย
เต็มเลย
กบาลเลยประจำบ่อยู่วัด
เออ
ไปขาหวานกัน
จำเด้ยามเช้ายามแลงตอนเขาสิไปไสไป
วันพระนี่เด็กหน่อยไปหยอกวันพระวันหยังนี่
บอกมันพาเด็กน้อยบ่กล้าหยอกดอก
อะไรซื้อมาอย่าตังซื้อ
สร้างบัดโอ้ยกับเขาฮู้อยู่แล้วว่าสร้างบัดกลางแนวนี้เขาบ่กล้าหยอกเราเด็กน้อย
นะ
เขามีเจ้าของอยู่เขาบ่กล้าแต่บ้านกลางบ่ได้หยอกบ่ได้
พี่กันนึกว่าแต่เขา ไม่หักหลัง
แต่บ้านอื่นมันเป็นหยัง
เนาะ มันขุนหนาเลยเนาะ
นี่
มานี่เร็วน้องเอิร์ธมานี่เร็ว
ไป ไปวัด
ไปกินยาไป
วัด
อีแล้ว
พาเด็กๆมาดูน้องวัดนะครับผม เสียดายไม่ได้เหลืออ้อยมาแล้วไม่คิดว่าจะเจอเนาะ
ถ้ากัน เราสร้างเขาอยู่ใส่สร้าง
น้องจันมาครับ
แม่น
ทีนี้อยู่ข้างแม่น้ำนี่เลย ว่าตื่นคุยวันนั้นคุยหลายจน
โอ้ยว่าแล้ว
ตื่นกันบ่
เตือนดี
<laughs>
นี่ก็เตือนให้กันของมีเจ้าของ
ครับนานนานนาน
แต่ว่า ขันว่าใหญ่ไปแล้วก็เป็นหยังดอกสร้างน้อยมันก็แน่แล้วสร้างน้อย
แม่นอยู่เนาะขนาดพร้อมทรัพย์ยังหยาดเลย
โอ้ยโยยังตาสร้างใหญ่บางตัวยังตื่นขั้วอยู่
<laughs>
อันนี้สร้างน้อยถ้าหูเรื่องดี
คืออะไรนะคะ
นะฮักบ่ นะฮักบ่ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาเอากล้วยเอาอ้อยมาให้กิน
แต่คือว่าผ้าสอบสับมาใหญ่
ฮะ
ของเอาผ้ายางคือว่าผ้ายางอีโดนยางเทียมบ่นั่นได้สร้างยาง
เขาย่างได้เศร้าแล้ว
ที่ลงแล้วรอบก็ได้แล้ว แต่ว่ายางยามเช้ายางน้ำแรงแต่ว่ายางทุกมื้อนะ
ต้องฝึกเขาตลอดเนาะ
แม่น มื้อนึงแล้วทันทีก็เช้าแรงคือว่า
มาตัน
แต่ว่ามันบ่มีเวลาว่างก็
ก็เป็นโอกาสดีครับคลิปนี้ก็ พาทุกท่านนะผมมา ชมความน่ารักของพลายส่งเสด็จอีกวันหนึ่งนะผม ถือว่าโชคดีมากเลย
ยกขาเบิ่งเงิน
เดี๋ยว
ยกขาน่ะ
จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะผมต้องขออนุญาตนะครับผม จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม ไปแล้วครับ